เห็นร่างเพิ่งแล้ว เห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว โอ้ เห็นถ่าย ถ่ายห้างเหมือนจะอ่อน โอ้ เพิ่งบินสวนเสนาแล้วครับผมพี่น้อง นั่น นั่นซี่แล้ว ดังวีวีแล้ว โอ้ใส่มือแล้วพุ่นนะหมุนติวเลย <laughs> ดึงออกครับผม เฮ้ย สวัสดีครับผมพี่น้อง เจอกันอยู่ในป่าเลยครับผม อากาศครึมๆมื้อนี้ หลังจากพายุเข้าเลยครับผมหมู่บ้านฝนตก ตกกับบ่โดนแล้วครับผมแต่ส่วนหลายมันสิครึมครับผม เจอกันอยู่ใต้ต้นเพิงเลยครับผม เจอแล้วเด้อครับผม มื้อนี้เพิง บ่ออกหากิน นี่ครับผม อยู่ใต้พุ่มข้างบนนี่แหละครับผม พุ่มบนหัวนี่ สีจังใดจะขีตกเนาะ <laughs> หั่งก็เหมือนจะใส่ได้อยู่เด้อครับผมโอ้ยยุ่ง เดี๋ยวจะกลับไล่กล่องซูมให้เบิ่งเด้อครับผม ใต้พุ่มใหม่ครับผม ใต้พุ่มน้ำเลย น้ำล้วนๆเลยครับผม โอ้โห ถางกันยาวเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันข้างบนครับผมอ่อนเล็กแกมีน้ำบ่เดี๋ยวไปลุ้นกันข้างบนครับผม เพิ่งอยู่พุ่นเด้อครับผม ท่านได้หอดอยู่ห้างย่านแล้วครับผมนะ บ่สูงเด้อครับผม แต่นี่ที่เห็นอยู่น้ำทั้งนั้นเลยโอ้โห เครือน้ำทั้งนั้นเลยครับผม นี่ น้ำทั้งนั้นเลยครับผม สางมาได้ พุ่มใหญ่หนึ่งแล้วครับผม <laughs> เลยพุ่มของใหญ่หนึ่งเพิ่งกระย่านแล้วบัดนี้ โอ้งานนี้ ต้องจุดครบก่อนครับผม <laughs> สิเข่าหอนห้างมันจิบแตกมาก่อน อ่ะไปอีกครับผมบุกไปอีกวัก อุ้ย จังๆเลยครับผม <laughs> เลยครับ โอ้ยน้ำ สุดยอดเลย คนบ่ไปหาเพิ่ง ไปคนละทางเลย อู้น้ำ เครือน้ำยังน้อนี่เนาะ มันกระดอกกระเดียเลย โอ้เลือดกระจายเลย ย่านเครือไปผ่านหั่งนะครับผม โอ้ ฟันกับเข่าท่านเดียวหอดเผิงอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ น้ำล้นเข่ากระเป๋า โอ้สะเทือนห้างเผิงทุกดอกเลย แห่งไก่แห่งสะเทือนเด้อครับผม แต่ว่าควันท่านนี่ถือควันห้างอยู่ โอ้ ห้างอยู่ตรงนี้นะครับผม ห้างก็อยู่ตรงนาเขาเนี่ย แต่มันยังเข้าหามันท่านใดๆครับผม ควันท่านนี่ถืออยู่ <laughs> เดี๋ยวงานเขา ถึงกับพร้อมจะโยดละ จะถึงบ่ เอียงจังหน่อย เอาโดนจักหน่อยแล้วครับผมพี่น้อง โดนจักหน่อย หน่อยก็ยังดี ตีถ้อยหามงยืนด้วยครับผม เป็นหน้าเดียวๆโว้ยมึงยืนเลย อู้น้ำ โอ้น้ำกระเกาะ โอ้ย ปะโถ บ่สูงเลย แต่ ใส่เวลาโดนคัก เอาปักมีดก็บ่อยู่ เอา ใส่กระเป๋าดีกว่าครับผม เดี๋ยวมันหล่น ส่วนที่ลงไปเอาอีก เห็นรังผึ้งแล้ว เห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว โอ้ เห็นถ่าย ถ่ายห้างเหมือนจะอ่อน เหมือน จะอ่อน เหมือนผึ้งอ่อน เขี่ยน้ำ เขี่ยน้ำท่านได้เลิกท่านได้แล้วอยู่ เครื่องใหญ่ๆนี่ก็น้ำตัวนี้ โอ้ฝุ่นอ่ะ มือ เลือดหมดแล้วครับผม เครื่องใหญ่ๆก็น้ำตัวนี้ เอามันออก เครื่องแห้งซะด้วย โอ้ เพิ่งบินสวนเสนาแล้วครับผมพี่น้อง นั่น นั่นซี่แล้ว ดังวีวีแล้ว ย้อนว่ามัน คนเขาท่านได้หอดดีแล้วครับผม โอ้ ซี่อยู่ทางเดินเราได้ยินแต่เสียง คนเขาอีกก้อนครับผม คนเขาอีกก้อน โอ้ถอดแล้วพี่น้องเลย ถอดแล้ว ถอดแล้วถอดแล้ว เอ้า เช็คถ้อยก่อนครับผม น้ำกับท่านได้เห็นดอกครับผม มันยังต้องไปอีกอยู่ โอ้ หมุนอีก หามุมนั่งก่อนครับผม อุ้ย โอ้ย ไปปุ่มเลย สางเขี้ยอีกก่อน น้ำหลุดล้วนเลย โอ้ยใส่มือแล้วพุ่นนะหมุนติวเลย <laughs> ดึงออกครับผม เฮ้ย โอ้ยอีกตัวแล้วครับผม ว้าย ควันอยู่ใส่ละ <laughs> ควันอยู่ใส่ควันอยู่ใส่ มาไกลๆก่อน สองตัวเลย ข้างเดียวกันเลย ว้า น้ำโอ้ บอกออกก็เดี๋ยวมันสิโดนถุงเฮาเด้อครับผม สิโดนถุง แล้วถุงก็จะขาด โอ้ ผึ่งแก ใส่รอบสองแล้ว เบิ่งน้ำเบิ่งห้างครับพี่น้อง นี่ละห้าง อ้าว หัวน้ำ บปิดตาแต่ก็สวยอยู่นะครับผม เบิ่งอีกด้านหนึ่ง โอ้ตัวเต็มเลย เอา ครับผม ลุยเลยแล้วพี่น้อง ลุยเลยครับผม ไหวแล้ว ใส่หลายตัวแล้ว ใส่นิ้วอีกแล้ว ลุยครับผม ลุยอีหลีแล้ว ลุยอีหลีแล้วลุยอีหลีแล้ว เกสรครับผม มีน้ำติดมานำ เก็บก่อน น้ำน้ำ เอาน้ำออกก่อน เฮ็ดแห้งบ่ได้ครับผม น้ำไหล เดี๋ยวเกาะถุง ขาด ครับผมพี่น้องเบิ่งสีน้ำเบิ่งความเหนืดครับผม เอาเก็บแล้วครับผม ขอเก็บก่อน ร่างกับบ่มีแนวเอาหรอกครับผม ปล่อยไว้เลยครับผม ลงครับผม โอ้ถึงหลายตัวแล้ว <laughs> ลงครับผม ไปครับ ครับผมพี่น้อง โอ้โห บุกน้ำ บุกน้ำโดนคักนะครับผม ทั้งน้ำปักทั้งเพิงกะตอดครับผม <laughs> ยับเยินเลยบุนี่ โอ้ย ได้น้ำ โอเคอยู่ครับผม ได้แต่น้ำด้วยครับผม มื้อนี้ก็น่าจะได้ห้างเดียวนี่แหละครับผม ก็น่าจะได้ก้อนเดียวนี่แหละ <laughs> อากาศมันนี่หัวแต่ที่เห็นแดดนี่ตอนนี้บ่ายๆนี่นะครับผม แดดเพิ่งจะออกครับผม แล้วโตมันบ่ออกหากินมันก็หายากเนาะครับผมตามโตบ่ได้ มื้อนี้เขาก็ สงสัยจะต้องพอแค่นี้แหละครับผม <laughs> ต้องกลับแล้วครับผม ไว้ตามต่อกันมื้อหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ